สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมกับบ้านสวนนะคะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ บนพื้นที่1ไร่เลยค่ะ อยู่ที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ สภาพโดยรวมของบ้านพร้อมอยู่อาศัยได้เลยค่ะทุกท่าน ด้านหน้าบ้านและข้างบ้านนะคะ มีบริเวณกว้างๆค่ะ พื้นที่เหลือๆสามารถจัดสวนเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ราคาแปลงนี้นะคะ4ล้านบาทค่ะ อยู่ที่จังหวัดนครนายกนะคะ พร้อมสำหรับการอยู่อาศัยค่ะ ปลูกผลไม้ไว้หลากหลายชนิดเลยนะคะ ทุกท่านมีหลายอย่างค่ะ พื้นที่ก็กว้างขวางบรรยากาศดีๆค่ะ เหมาะสำหรับการพักผ่อนด้วยนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะ ตกแต่งไว้แนวสไตล์บ้านสวนนะคะ ผลไม้หลากหลายชนิด มีทั้งกล้วยมะพร้าวนะคะ พื้นที่จอดรถข้างตัวบ้านด้วยค่ะทุกท่าน 4 ล้านบาทนะคะ แปลงนี้ท่านใดที่สนใจท่านสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดชมแปลงจริงได้นะคะ มีเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ให้ใต้คลิปค่ะ นัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองสำหรับในวันนี้แอดมินลาไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามหรือคอมเมนต์สติกเกอร์ไว้ทักทายกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ